นี่ โอ้เห็นหยังปลาอีหมึก
เห็นไหม
ปลาหมึกทุบ ปลาหมึกย่างย่างปลาหมึก โอ้ย่างปลาหมึก จะได้แม่กินหยังนี่มื้อนี้วันแม่เอาแก้วเขาเบิด
เอาแก้วมาเองนะ
แต่มันอีกคืนนะ
เจ้า เจ้ามามักเผ็ดแท้น่ะ โอ้ยแม่ข่อยมักเผ็ดเด้อน่ะ
เป้าเป้า
เอาเอาจ้ำแจ่ว ว้า เอาเอาแม่เอาแม่
เราเรายิงกันเหรอนี่หรือเราอยู่ทีมเดียวกันเหรอ
เจ้าบ่เผ็ดบ่ เจ้าบ่เผ็ดติอันนี้ลูกชายใหญ่
ยิงกัน
พุ่นน่ะมึงเนาะหัวเราพี่น้อง
ทีมเรา
เดี๋ยวเมาๆ
อะไรเป็นทีมเราห้าม
ขึ้นมาท่วงหัวอีก
อ่ะแล้วแล้วทีมเราดูยังไงอ่ะ
อันนี้ปิ้งปลาหมึกอันนี้ลูกชายน้อย
คือยังออกเที่ยงไทยปลาหมึกอยู่ดีมาไทยมาถ่วงหัว
ไอ้กุ้งตรงนี้หัวเราไปเหยียบ
อันนี้ลูก
อ๋อแล้วใครเกิดขึ้นมาเนี่ย
มะม่วงเลย
ไอ้กูไม่อยู่มันมาถ่วงหัวหลัง
อันนี้ อันนี้ลูกชายน้อยลูกชายหลา
เราสีฟ้า ทีมเขาสีส้ม
ลูกชายใหญ่กัน
ไอ้อยู่ดีมาถ่วงหัว
ไอ้ใต้แล้วผมปากไปไงมึงดูหัวเราเหยียบมะม่วง
ลูกชาย อันนี้ลูกชายใหญ่มาแกะกุ้งให้แม่ว่าซั่นมื้อนี้
นี่ไม่รู้เลยโก้ตัวไหนนะ
ท่วงกุ้งท่วงกุ้งกระท่วงจะมาท่วงหน้าผากกันจังวะ
วันแม่ อันนี้ เบิดแล้วเอาอีกแล้วแม่อ๋อเป็นหยังคือบีบกลับมาเพิ่มน่ะ เอาเอาหยังมาให้เราอีกบ่น่ะ
ยำได้บัดนั้น
เอาปลาหมึกมาสิยำได้บ่น่ะ
เอาไปเห็นเราเลย
แขวแห้งบ่มีแขวแห้งบ่มี
เพราะต้องมาหัวนี่มันต้องปวดมาถึงคอ
บ่โอ้สิลูกชายสินวดให้ดอกมื้อน่ะ ลูกชายสินวดให้ดอกพุ่นน่ะเชฟสินวดให้ดอกมื้อน่ะ
เจ็บปิ้งปลาหมึกบ่
เชฟ เชฟปิ้งปลาหมึกน่ะ แกงเห็ดก็มีพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดมีทุกอย่างเด้อแกงเห็ดแกงเห็ดเบิ่งตักแกงเห็ดกันเจ้าเฮ็ดหยังแม่
มึงหยับ
โอ้เจ้าเฮ็ดอิหยังแม่
เป็นปลาหมึก
โอ้ โอ้กินปลาหมึกเจ้ามีแขวยำอยู่บ่ซั่นนี่ข่อยอยากรู้นี่
ไอ้สองเหลี่ยมจ้ะ
มีสองเหลี่ยมโอ้ มีสองเหลี่ยม
ยังบ่ได้แต่ว่ากระทำมันได้มุมออกยังบ่อยู่
ยำบ่ได้ นี่แกงแกงเห็ดปวกค่ะ
เราชนะไหมเนี่ย
มาบัดนี้พี่น้องแซ่บๆนำกัน
เด็ดหัวเขา
เห็ดปวกบ่เฒ่าดิเห็ดปวกนุ่มอยู่พุ่นน่ะดอกจีๆก็มีจังว่าเห็ดปวกเฒ่าเอ้แม่ข่อยน่ะเห็นบ่
เนาะ ตรงนี้นะ
ดอกนุ่มๆ
เกิดมาทำไมโดนยิงเราอ่ะ
นุ่มๆน้อยๆก็มีน่ะ นี่
ตรงนี้นะ
ปลาหมึกทุบ อ๋อปิ้งแล้วก็ทุบเอาฝีมือสร้าง เอาทุบเอาทุบอ๋อเดินไปไสพุ่นน่ะ
ไหว
มาบัดนี้พี่น้องตำหุ่งพุ่นน่ะ
เอา
ย่างกุ้งแซ่บๆเจ็บๆโอ
แซ่บบ่ล่ะลูกชายแกให้ ทั้งไป้คือทั้งกุ้งมันเลย ทั้งจำจิ้มมันนะ
เอาจ้ำจิ้มจิ้มจุ่ม เอาตักแกงกันค่ะ อ๋อบัดนี้ตักแกงเห็ดปวก
นี่นะผม
เห็ดปวกได้มา
เอาไปแม่ถ้วยแก้วเนี่ย
กินเขาก็ได้จังเลยนะ
จ้า แกงเห็ดปวกบ่มีผักใส่พี่น้อง ใส่แต่ผักอีตูก็พอค่ะผักใส่บ่มี
อือฮึ
โอ้ยขานี่ขาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆ
โอ้ยเดี๋ยวเยอะส่งก็ได้ถ้วยส้มอ่ะจากใครยังล้น
จากใส่เบิดบุญละน่ะยายแล้วว่าตักไว้ได้ซ้อนสันยายแล้วว่าเทเบิดรถบัดน่ะพี่น้องแมว
เออเออไปหุ่นละ
เออ
แซ่บบ่แจ่วซี
อำเภอ
คนคักบ่บัดน่ะ
แจ่วซีฟู้ดแซ่บบ่
เออ
แซ่บอยู่เผ็ดบ่เผ็ดบ่
อืมบัดน่ะแม่น้องมา
เผ็ดบ่
แซ่บๆอ๋อบัดนี้น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ